ชาวราศีกุมลัคนากุมคนโสดนะคะ Energy ของคุณคือไพ่ Ace of Pentacles นะคะ เปิดใจกับความสัมพันธ์นะคะ แต่ว่าความสัมพันธ์ที่เปิดใจที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณเนี่ย คุณจะใช้หลักและเหตุผลของคุณที่มีอยู่ในชีวิตเท่านั้นนะคะ ประมาณนี้เลย คุณใช้สมองในการนำหัวใจนั่นแหละ นะคะ สถานการณ์ของความสัมพันธ์ของคุณเป็นอย่างไร จริงๆ คุณเป็น The Star เลยนะ บางท่าน อ่ะ คุณเป็น The Star เลยนะ แล้วก็คุณค่อนข้างมีโปรไฟล์ที่ดีที่เหมือนกับว่ามีคนพร้อมที่อยากเขาต้องการคุณอะนะคะ เนี่ย มีคนมากมายจ้องมองมาที่คุณ มีคนมากมายที่ต้องการอยากได้คุณ มีคนมากมายที่เขาชอบพอคุณแล้วก็รู้สึกดีๆกับคุณ นะคะ แต่ว่าไพ่บอกว่าในขณะเดียวกัน คนเหล่านี้อาจจะเป็นคนที่ยังไม่ถูกใจในสายตาของคุณ สถานการณ์โดยทั่วไปของคุณก็จริงๆมีคนเข้ามานะ มี เนี่ยไพ่ The Sun คุณค่อนข้างมีเสน่ห์แล้วก็เป็นที่จับตามองของหลายๆคน มีคนอยากเข้ามาคุยกับคุณ มีคนอยากคบกับคุณ อยากลองศึกษากับคุณด้วย นะคะ บางท่านจะได้คุยกับชาวราศี กุมบางท่านคุยกับชาวราศีมีนบางท่านคุยกับชาวราศีตุล นะคะอ่ะทีนี้สถานการณ์โดยอื่นๆมีอีกไหม The Empress ไพ่ก็ดีมากเลยอ่ะ คุณพร้อมที่จะเป็นฝ่ายเลือกได้แล้วนะคะ เนี่ยที่ผ่านมาคุณเป็นฝ่ายที่จะเลือกได้เลย คุณจะสวยดูสวยดูหล่อดูเท่ไม่ว่าจะเป็นเพศใดก็แล้วแต่คือคุณดูดีและมีเสน่ห์มาก นะคะ ทีนี้มาดูแนวโน้มกันเลยดีกว่านะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณที่จะเกิดขึ้น Queen of Wands คืออะไรเอ่ย สองดาบ The Fool โอเคอาจจะมีใครคนใดคนหนึ่งที่เข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ เขากำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ แล้วเข้ามาในรูปแบบที่เหมือนกับว่าคุณเองไม่ทันตั้งตัวด้วยนะคะ แล้วก็รู้สึกแปลกๆ เขาเข้ามาทำดีทำความรู้สึกดีๆให้กับคุณ หรือว่าบางคนอาจจะเข้ามาแบบ ไม่ได้จะทำดีอะไรมาก แต่ว่ามันแสดงออกถึงการที่เหมือนมีความห่วงใย แล้วก็ อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานของคุณ หรือว่าเป็นคนรอบตัวคุณที่คุณเคยรู้จักอยู่แล้วนั่นแหละ เป็นเพื่อนคุณอาจจะเป็นเพื่อนคุณ มาทำดีกับคุณมาปฏิบัติดีกับคุณ แต่ไม่ได้พูดจาอะไรให้คุณมีความหวัง เพราะเขามาแบบ The Fool นะคะ หลังจากนั้นความสัมพันธ์ของคุณกับเขาจะเป็นยังไง ค่อนข้างที่จะช้าแล้วก็นิ่งนะคะ แล้วมันก็ยิ่ง drop ลงไปเรื่อยๆนะ The Moon แล้วสุดท้ายความสัมพันธ์นี้คุณมาได้รับรู้ว่าคนนี้ที่เข้ามาในชีวิตของคุณอ่ะเขาก็มาแค่เหมือนกับว่า ไม่ได้คิดจริงจังอะไรกับคุณอะ มาแค่เป็นเหมือนกับว่าเป็น มาเหมือนกับมาเห็นว่าคุณเป็นที่พึ่งทางใจก็เลยเข้ามาหาคุณนั่นเอง นะคะสรุปแล้วจะได้คบหาดูใจใครไหมเนี่ยเดือนนี้ โอ้ ไม่มีเกณฑ์เลยค่ะที่จะได้คบหาดูใจกับใครนะคะแล้วก็จงระวังกับคนใหม่ๆที่จะเข้ามาลองดูไปก่อน นะคะ ขอคำแนะนำให้กับคุณหนึ่งใบชาวราศีกุมลัคนากุมไพ่สามดาบค่ะอะไรที่ซ้ำเติมตัวเองอย่าทำอะไรที่เราคิดว่ามันจะต้องซ้ำเติมหัวใจของตัวเองซ้ำๆแบบที่ผ่านมาทั้งเรื่องคนรักเก่าต่างๆอย่ากลับไปทำซ้ำหรือแม้กระทั่งถ้ารู้ว่าใครมีเจ้าของแล้วอย่าไปยุ่ง นะคะต้องระมัดระวังหรือเช็คให้ดีก่อนเพราะมีแนวโน้มว่าเราจะได้เจอรักสามเศร้าด้วย ในเดือนนี้นะคะ อ่ะโอเคประมาณนี้นะคะชาวราศีกุมลัคนากุมคนโสดค่ะ สถานะไม่ชัดเจนชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ ไพ่พลังงานของคุณก็คือไพ่ Page of Pentacles ความสัมพันธ์คือเหมือนกับมันเหมือนจะจับต้องได้แต่ก็เหมือนจะจับต้องไม่ได้ไม่งงใช่ไหมเนี่ยเป็นการถือเหรียญแล้วก็ยืนดูความสัมพันธ์นี้เป็นการพิเคราะห์พินิจพิจารณาความสัมพันธ์ของคุณจะอยู่ในบริบทที่เรียกว่า พิจารณาในเดือนนี้ใช้คำว่าพิจารณาได้เลย สถานการณ์ของความสัมพันธ์ของคุณเกิดอะไรกันเกิดขึ้น มันมีสถานการณ์ที่เหมือนกับ ชัดเจนมาก มันเป็นสถานการณ์ที่เหมือนไม่ได้ทันตั้งตัวเหมือนกันแต่เหมือนก็รู้อยู่แล้วว่ามีใครคนนึงอยู่ในชีวิตของเขาหรืออาจจะเป็นคนรักเก่าของเขา นะคะ คุณอาจจะรู้อยู่แล้วแต่ว่าคุณก็ไม่ได้ถึงขั้นจะสงสัยอะไรมากหรือว่าคิดว่าคงไม่น่าจะมีอะไรแต่อยู่ๆแล้วคนคนนี้ปรากฏตัวขึ้นนะคะมันทำให้คุณแบบเฮ้ยมันคือใครกันแน่เกิดข้อสงสัยอาจจะเป็นคนรักเก่าของเขานะคะที่กลับเข้ามาในชีวิตของเขานะคะสถานการณ์ตรงนั้นเขาทำยังไงเขาเริ่มนิ่งลงเขาเริ่มนิ่ง กับคุณเขาไม่ได้พูดคุยอะไรกับคุณมาก นิ่งเนาะเขานิ่งกับคุณแล้วก็ เปลี่ยนไปคุณก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นมันมีอะไรคุณก็พยายามดูบางท่านคือชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ นะคะแต่พอดูเข้าไปก็ยังไม่รู้ว่ายังไงปฏิกิริยาของเขาที่มีต่อคุณหลังจากเหตุการณ์นี้ที่คุณพอรู้ Ace of Swords เขาชัดเจนมากขึ้นกับการที่บอกว่าความสัมพันธ์นี้คือเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะมันมีสองด้านนะ ทำให้คุณรับรู้ได้เลยว่ามีสองด้านนะความสัมพันธ์นี้มันไม่มีอะไรที่ชัดเจนนะ นะคะ แล้วปฏิกิริยาของคุณหลังจากที่ได้เขาทำอย่างนี้ The Empress โอเคคุณก็เชิดใส่อยู่นะคุณก็เชิดใส่เขาแล้วก็มองว่าเอ้ยฉันก็มีคุณค่าของฉันเอง ประมาณนี้เหมือนกันนะคะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ถึงขนาด Empress หรอกเป็นแนวโน้มว่าฉันยอมและฉันก็เข้าใจฉันรอได้เหมือนกันไพ่ใบนี้นะคะของ energy ที่หมอรับรู้ได้ทีนี้มาดูกันต่อว่าตัวเขาคิดยังไงกับคุณค่ะ ตัวเขาคิดยังไงกับชาวราศีกุมลัคนากุม The Hermit บางท่านคือชาวราศีกันลัคนากัน เขาอยากจะบอกเหมือนกับว่าเขารู้สึกเสียใจกับสิ่งที่เขาอาจจะเคยอ่อยคุณเอาไว้ใช้คำนี้หมอขออนุญาตใช้คำนี้นะเคยทำอะไรให้คุณรู้สึก คาดหวังอะไรกับมันมากในความสัมพันธ์นี้เอาไว้ นะคะ เขาก็รู้สึกอายเหมือนกันรู้สึกเขินเหมือนกันกับสิ่งที่ทำเอาไว้แต่เขามองแล้วเขาจะพยายามเริ่มต้นใหม่ในทางที่มันดีขึ้นถ้าอะไรที่มันไปได้ก็คือไปได้ถ้าอะไรที่ควรให้ความหวังก็คือให้ก็จะให้ความหวังถ้าอะไรที่ไม่ให้ความหวังไม่ได้ก็ไม่ให้นะคะแล้วดูก็เหมือนกับว่าตัวเขาเองคิดยังไงกับคุณ เขารู้สึกว่ามันเหมือนกับเขาก็ มันอยู่ๆตัวเขาเองก็รู้สึกอยากนิ่งกับความสัมพันธ์นี้เหมือนกันเขาก็ไม่รู้เป็นอะไรประมาณนี้นะ คุณคิดยังไงกับเขาคะ คุณรู้สึกว่ามันยังมีความหวังเนี่ยนะมันเป็นท่อน้ำเลี้ยงคุณรู้สึกว่ายังมีความหวังในความสัมพันธ์นี้คุณยังรอได้นะเนี่ย คุณคิดอะไรอีก Page of Cup คุณมีความหวังเสมอว่ามันจะต้องดีขึ้นคุณให้โอกาสเขาเสมอ ใบสุดท้าย King of Wands นะคะคุณพร้อมที่จะโอบอุ้มเขาและอยู่ข้างๆเขาและอยากไปต่อกับเขา พร้อมที่ช่วยเขาทำทุกอย่างทำงานทำอะไรที่คอยสนับสนุนเขาด้วย นะคะ ทีนี้ขอดูแนวโน้มของความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่งค่ะ สถานการณ์ของความสัมพันธ์นี้ค่ะมันจะมีสถานการณ์ที่เข้าไปจี้ใจดำหรือจี้จุดคุณอีกและทำให้คุณรู้สึกว่าคุณอยากหนีออกไปจากความสัมพันธ์นี้คุณรู้สึกว่ายิ่งอยู่ยิ่งเศร้ายิ่งอยู่ว่าเราเหมือนกับว่าเราเป็นส่วนเกินในความสัมพันธ์นี้นะคะแต่ก็มันก็ยังหนีไม่พ้นไพ่6ดาบมันยังหนีไม่พ้นและไพ่3ดาบความสัมพันธ์นี้ดูแล้วมันมีคู่แข่งเข้ามาในความสัมพันธ์นี้ คุณรู้สึกว่าเขาเปลี่ยนไปอาจจะมีเรื่องของคนรักเก่าเขาเข้ามาแล้วความสัมพันธ์นี้มันก็เลยจบที่3ดาบก็คือว่า มันมีคุณจะเจอเรื่องเสียใจกับเขา เขาจะทำอะไร Hierophant อันนี้กรณีแรกก่อนนะเขาจะพูดความจริงทุกอย่างกับคุณว่าโอเคเขามีเรื่องของคนรักเก่าเข้ามาพัวพันหรือว่ามีใครอีกคนนึงที่คุย กับเขาอยู่แล้วก่อนหน้านี้ประมาณนี้นะคะแต่อีกกรณีนึงก่อนเลยนะถ้าความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่เรียกว่าโอ้โหเดือนนี้มันโหดจริงๆค่ะศุกร์เสาร์เป็นเส้นศัตรูเนี่ย กระทบทุกหลายราศีจริงๆอ่ะแต่ถ้าเกิดอีกกรณีหนึ่งเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนแต่ว่าเขามีคู่อยู่แล้วจะบอกว่าคุณมีแนวโน้มที่อาจจะต้องเสียใจนะคะเพราะว่าเขาจะมีการอธิบายกับคุณด้วยความแนบนอบน้อมนะไพ่ใบนี้นะ แล้วก็บอกว่า จะกลับไปเป็นคนดีหรือทำในสิ่งที่ดีไม่อยากทำสิ่งที่ไม่ดีอีกแล้วไพ่ Hierophant บางท่านคุยกับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ ขอดู message ที่เขาอยากบอกคุณค่ะ นี่ใบนี้ เขาอยากจะบอกว่า เขาเองก็เจ็บปวดเหมือนกันกับการที่เขาจะต้องมา ตัดสินใจอะไรแบบนี้คือหมายถึงว่าเจ็บปวดที่จะต้องทำให้คุณเสียใจเจ็บปวดเหมือนกันนะที่ทำให้คุณที่ทำให้คุณเสียความรู้สึกนะคะทีนี้ดูคุณบ้างคุณอยากบอกอะไรกับเขา เฮ้ยแต่คุณอยากจะบอกเขาว่าก็แล้วแต่เธอเถอะแต่ถึงยังไงฉันก็ยังจะอยู่ตรงนี้และยังจะรอฉันยังแอบมีความหวังไพ่ใบนี้เป็นไพ่5ดาบไพ่5ดาบเป็นไพ่ Rider Waite ที่หมายถึงความที่แบบมันไม่มีใครเขาลบแล้วไม่มีใครเขาอยู่แล้วเขาทิ้งดาบไปหมดแล้ว แต่เราก็ยังฝืนทนที่จะไปต่อคิดว่ามันต้องมีการต่อสู้เกิดขึ้นอีกอะไรประมาณนี้นะคะ อ่ะขอดูคำแนะนำของคุณหนึ่งใบค่ะ The Star ไพ่เป็นไพ่แห่งการเยียวยา ถ้าจะไปต่อคุณต้องมีวิธีในการเยียวยาตัวเอง ไพ่แนะนำของเขา ไพ่แนะนำของเขาคือเขาอย่ามั่นใจอะไรหลายๆอย่างในชีวิต จนเกินไปเหมือนตอนแรกที่เขาทำ พอเขามั่นใจมากจนเกินไปมันก็เลยทำให้เกิดข้อผิดพลาดและทำให้คุณต้องเสียใจนี่ไงนะคะ อ่ะประมาณนี้นี่เป็นการอ่านสลับกันได้นะคะนะชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้เป็นดวงทั่วไป นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะกับชาวราศีกุมลัคนากุมสถานะไม่ชัดเจนค่ะ คนมีคู่ชาวราศีกุมลัคนากุมไพ่ energy ของคุณเป็นไพ่ judgment ไพ่ judgment ใบนี้มันมี2บริบทของความหมายหลักๆเลยก็คือว่าการได้รับข่าวและอีกในหนึ่งก็คือเป็นไพ่ของทำอะไรได้อย่างนั้นหรือว่าถ้าทำอะไรไว้ทุกอย่างจะถูกเปิดเผยหรือว่าถ้าทำอะไรเอาไว้ความจริงทุกอย่างจะได้รับการเปิดเผย นะคะมันเป็นข่าวมันเป็นไพ่ของข่าวอะทำดีดีทำชั่วได้ชั่วนะไพ่ใบนี้อันนี้ก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันแต่ energy หลักๆของคุณคือข่าวนะคะในเดือนนี้สถานการณ์ของความสัมพันธ์ของพวกคุณทั้งสองคนเป็นอย่างไร ความสัมพันธ์ของพวกคุณทั้งสองคนเนี่ยเกิดจากการที่มีคนหลายคนเข้ามายุ่งในความสัมพันธ์มาพูดใส่หูคุณมาพูดใส่หูเขานะคะแล้วทำให้การสื่อสารของพวกคุณอ่ะมันผิดพลาดก็เลยทำผลกระทบ มันมีผลกระทบต่อการที่ทำให้การสื่อสารของคุณมันผิดพลาดแล้วคราวนี้ก็เกิดความไม่พอใจกันเกิดความเกลียดชังเกิดความเบื่อหน่ายซึ่งกันและกันกันขึ้นมาโดยจากสังคมภายนอกจากกอสซิบอะไรต่างๆเกิดความทุกข์เกิดเป็นประเด็น ต่างๆเกิดขึ้น นะคะในความสัมพันธ์ตรงนี้ซึ่ง มันค่อนข้างที่จะแย่เลยเพราะว่าไปฟังคนนู้นเล่าคนนี้เล่าคนนั้นเขาเล่าว่าคนนี้เขาเล่าว่ามานะคะ หรือแม้กระทั่งว่าอาจจะไม่ได้ฟังไม่ได้คุยอะไรแต่ไปเห็นอะไรในโซเชียลแล้วก็เก็บมาทะเลาะเบาะแว้งกันจุกจิกกันแล้วก็ไม่พูดไม่คุยหลังจากสถานการณ์นี้คนรักของคุณคิดยังไงอะ Queen of Pentacles เขาก็คิดว่าพยายามจะประคับประคองให้ถึงที่สุดแหละส่วนตัวคุณล่ะคะ ตัวคุณคิดยังไง ตัวคุณก็พร้อมที่จะ คิดที่จะแก้ไขแต่คุณเหมือนกับว่าอยากให้เขาเปิดก่อนพูดก่อนว่าจะเอายังไง คุณก็พร้อมที่จะช่วยเขาแก้ไขหรือช่วยกันปรับปรุงความสัมพันธ์นี้ขึ้นมานะคะ คนรักของคุณคิดยังไงกับคุณคะตอนนี้ เขายังคิดที่อยากจะแก้ไขมันเห็นไหมล่ะอยากจะไปต่อดูสิเนี่ย ยังคิดพิจารณาว่าความสัมพันธ์นี้มันต้องไปต่อได้มันต้องคุยกันได้แค่เปิดเผยความรู้สึกออกมายังมีความหวังในความสัมพันธ์คนรักของคุณหรือคุณอาจจะอยากมีลูกใช่ไหมแต่ว่าคุณอาจจะอยากไม่มีหรือเขาอาจจะอยากมี อันนี้อีกจะเป็นอีกประเด็นหนึ่งของความสัมพันธ์นี้อันนี้ในกรณีบางคนบางท่าน แต่ถ้าเกิดว่าเขาอยากมีแล้วคุณไม่อยากมีอยากบอกว่าเขาอยากมีมากนะคะ หรือถ้าคุณอยากมีก็อาจจะบอกว่าเขาก็อาจจะบอกว่า คุณเอง อยากมีมากแต่เขาไม่อยากมีลูกนะอ่ะ ทีนี้ขอดูอีกอย่างหนึ่ง King of Wands โอเคไม่ว่าทะเลาะกันกี่ครั้งกี่คราเขาก็คิดว่า เขาพร้อมที่อยากจะเคลียร์ปรับความเข้าใจ นะคะ อ่ะคุณคิดยังไงกับคนรักของคุณบ้าง คุณไม่ฟังแล้วคุณก็คิดที่จะเดินหนี แต่หนีก็หนีไม่พ้นนะคะ เนี่ยไพ่หกดาบเป็นไพ่ของพายเรือกลับไปกลับมา แล้วก็เหมือนกับว่าหนีไม่พ้นไม่พอก็ มีคำพูดอะไรก็อยากจะทิ่มแทงเขา ห <laughs> มอขอโทษนะหมอไม่ได้ว่าแต่ว่าอ่านตามไพ่เลย อ่ะก็ทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้เขาอาจจะทำนี้กับคุณนะคะเป็นดวง general เป็นดวงทั่วไป นะคะ ทีนี้มาดูสถานการณ์ของความสัมพันธ์ของระหว่างคุณกับเขาจะเป็นอย่างไรจะมีใครคนนึงเป็นคนใกล้ตัวเขาเข้ามาทำให้พวกคุณทั้งสองคนเกิดความเข้าใจผิดกันนะคะแล้วก็ปล่อยความรู้สึกเวิ้งว้างเอาไว้อยู่แบบนั้น คุณทั้งสองคนก็เลยอึ้งไปเลยว่าอ้าว มีการหึงหวงกันเกิดขึ้นนะอาจจะเข้ามาทางแฟนคุณก็ได้หรือทางคุณนะคะ ทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้แล้วก็เหมือนเข้ามาทำเรื่องไว้แล้วก็หายไปแล้วก็ทำให้ความสัมพันธ์ของพวกคุณยิ่งมีเรื่องติดค้างกันในใจกันมากขึ้นอีก นะคะ แต่มันมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นอันนี้ในกรณีบางคนบางท่านนะคะที่มาดูคลิปหมอใครที่อยากมีลูกมีเกณฑ์ที่คุณจะได้มีลูกคุณจะไอ้เรื่องราวที่ทะเลาะกันต่างๆมันจะมีข่าวดี มันจะมีข่าวดีเกิดขึ้นนะคะหรือแล้วก็อีกกรณีหนึ่งก็คือว่าคุณมีเรื่องงานเรื่องเงินที่จะต้องคุยกันแล้วมันมีโอกาสที่ทำไปด้วยกันแล้วประสบความสำเร็จเรื่องนี้ก็เลยเป็นเรื่องที่ทำให้กลบความสัมพันธ์ที่มันไม่ดีแย่หรือความรู้สึกน้อยใจอะไรต่างๆไปได้แล้วความสัมพันธ์ของพวกคุณก็เลยกลับมามีความสุขกันอีกครั้งประมาณนี้นะคะทีนี้ขอดูคำแนะนำของชาวราศีกุมลัคนากุม ขอดูคำแนะนำของคุณก่อน นะคะ ไพ่บอกว่า จริงๆแล้วไม่ควรปกปิดปิดบังความรู้สึก เขาพร้อมที่จะรับฟังคุณนะ แต่ต้องคุยกันในสถานการณ์ที่ดีๆใจเย็นๆอ่ะ เพราะว่าบางทีคุณไปฟังไปพูดหรือว่าอะไรบางอย่างตอนสถานการณ์ที่เขาเครียดอยู่เหมือนมันจังหวะมันไม่ถูกอะไรประมาณนี้ประมาณนั้นนะคะส่วนคำแนะนำของเขา King of Pentacles เขาก็อย่าหลักการและเหตุผลจนเกินไปบางทีมันก็ทำให้คุณเกรงนั่นแหละนะคะ อ่ะ ประมาณนี้นะคะสำหรับคนมีคู่ชาวราศีกุมลัคนากุมค่ะ การงานชาวราศีกุมลัคนากุมค่ะ จริงๆจะมีงานใหม่ๆเข้ามาหาคุณนะเนี่ย เป็นงานที่ดีด้วยแล้วก็เป็นงานที่ทำให้คุณอะ มีเครดิตชื่อเสียงแล้วก็เป็นงานที่ทำให้คุณมีความสุขมีเงิน มีอะไรเข้ามาแล้วก็เป็นงานที่ทำให้คุณ happy ได้ไหมหรอ เฮ้ยแต่เอางี้ก่อนเป็นงานที่ดีเป็นโปรเจกต์ที่ดีแต่มันมีโปรเจกต์อะไรบางอย่างที่คุณตั้งใจที่จะทำใช่ไหมแต่มันโอกาสประสบความสำเร็จยากนะคะแต่มันจะมีโปรเจกต์ใหม่เข้ามาให้คุณทำให้ทำแล้วก็มีความสุข ได้มากขึ้นนะคะ จริงๆบริบทโดยรวมของการทำงานของชาวราศีกุมลัคนากุมคือคุณยังมีโชคทางด้านการงานแน่นอนใครหางานอยู่ก็มีเกณฑ์ที่จะได้งานแต่งานที่คุณคิดหวังไว้แน่นอนแหละมัน บริษัทที่หวังไว้อาจจะไม่ได้แต่จะได้อีกบริษัทหนึ่ง นะคะ อาจจะเป็นบริษัทที่ค่อนข้างเดินทางไกลจากบ้านคุณหน่อย ประมาณนี้นะคะแล้วก็ ในเรื่องบริบทโดยรวมของงานของคุณ ถ้าโดนผู้ใหญ่หรือโดนใครที่เพ่งเล็งอยู่ในเรื่องของงานหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะ จะบอกว่ามันมีแนวโน้มที่มันมีเรื่องของงานที่ค่อนข้างที่จะ อาจจะต้องไปแก้ไขหรือมีการไปพูดคุยเคลียร์กับผู้ใหญ่แต่ว่า คุณเองอาจจะต้องยอมอ่อนข้อลงมาแบบว่าลดลงมานะคะ แล้วปัญหาเหล่านั้นมันจะคลี่คลายไปได้ด้วยดี นะคะอ่ะทีนี้ดูเรื่องการเงินของคุณบ้าง King of Cup นี่ไงคุณจะมี partner เข้ามาใหม่เรื่องการงานแล้วคนคนนี้ดูสิไพ่คู่ก็จะนำโชคนำลาภนำเรื่องการงานการเงินเงินก้อนนี้มาให้คุณด้วยส่วนใครที่เป็นหนี้สินอยู่ ก็เดือนนี้มีเกณฑ์ที่จะใช้หนี้ได้นะคะแต่ The Moon เนี่ยเป็นไพ่ของการระวังถูกหลอกการถูกโกงถูกอะไรใครเล่นชงเล่นแชร์อะไรไว้ก็เช็คให้ดีแล้วกันนะ อ่ะเอาเป็นว่ามีการถูกโกงถูกหลอกถูกหลอกลวงหรือถูกยืมเงินไปแล้วโดนเชิดก็ต้องระวังในเดือนนี้นะคะอันนี้ต้องบอกเอาไว้ก่อนเลยนะ โชคลาภมีไหม โอ้นอนอย่างนี้แล้วไม่มีค่ะ เงินที่หวังไว้ก้อนนั้นมีโอกาสได้ไหม แต่อันเนี้ยได้เงินที่หวังเอาไว้ก้อนนั้นจากน้ำพักน้ำแรงของเราที่เก็บไว้ได้แน่นอน นะคะอ่ะโอเคประมาณนี้เลยนะคะกับชาวราศีกุมลัคนากุมการงานการเงินค่ะ